สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับรันวัฒนา Channel พี่น้องมื้อนี้เขามีซอยจุพี่น้อง ผักก็มีเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยผักชีต้นหอมผักชีลาว แล้วก็มีมะระขี้นก นี่พี่น้องมามา แล้วก็บักเขือม่วงนะพี่น้องนี่ ซะออกก่อนมันจุ่มกระโดดเมื่อกี้มีอันถั่วพู แล้วก็บักถั่ว มามาเฮาแซ่บๆน้ำกันขึ้นอยากพี่น้อง ไปอันเปิดเห็นคลิปนึงเขากำลังกินอยู่ก็เลยอยากซอยจุมีตับสดๆมีเนื้อมีเนี่ยมา เอามาเฮาแซ่บคำยังไงเลย ไอ้จังใดก็ขอโทษขออภัยอันคนบ่กินดิบนำเนาะจ้า สำหรับคนใดมากินดิบมาเลย เขามาหารันวัฒนาเลยจ้ะ มามาพี่น้องเอาคำใหญ่ๆก่อนเลย <coughs> เอาสดก่อน เนื้อสดๆ คนๆเลยเจ้า อืม ครับพี่น้องเอ้ย โดนเติบ เจ้าคนๆ อืม เหงื่อแตกเหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย แก่แล้ว บรรยากาศอาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยเด้อพี่น้อง หวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย ดีงัวเนาะมันสิขมๆหวานๆเนาะ แซ่บ อืม ว่ายังไงพี่น้อง โอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรันวัฒนา Channel เลยจ้าวันนี้รันวัฒนาขอตัวเลยพี่น้องสวัสดีจ้า